หมุนข้อมือข้อมือ โอเค
โอเคตัดมา กองนี้
ผมให้สามสิบวินะจับไม่ได้ผมจับเองเลย ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว
มุกห้ามขยับ ห้ามขยับไป ก็
เฮ้ย
นิดนึงนิดนึง
แก้ไปไหน
ก็
โอ้โห
อาศัยใบบุญ
แสงใช้ได้
ศูนย์ครับหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
ใช่
แจ้
นิดนึงครับนิดนึง
มันได้แสงข้างหลังก็บอกเลยโคตรเจ๋ง
เออ
ไอ้แจ้ให้มันเหมือนเมื่อกี้ดิ มีบ่ายหนังคนละม้วนไม่เอา
ใช่พี่เพิ่มน้ำหนักมาครับผม
จับเลยไม่ยอมมันหรอก
นิดนึงนิดนึง
ไว้
นิดนึง เอ้ยสองหนึ่ง
เฮียสองสองม้วนเมื่อกี้ไม่เหมือนกันเลย
ตกแล้วนะเว้ยไม่มีโอกาสนะเว้ย
รับสแตปบินเนี่ย
แบ็คหน่อย
นี่แหละเรามุ่งมั่นเนี่ยอาจารย์ฝนก็ไม่กลัว กลัว ถ้าไม่งั้นนักกีฬาว่ายน้ำนี่
เซนเตอร์นะครับพี่อุ่น
นี่มีแก๊งใหม่มาป่ะพวกเราป่ะ
ว้าวเลยครับ นี่ครับผม
เป็นเรื่องแล้วคืออะไรเขาจะกลับมาแล้วเออ
ถูกต้อง
นิดนึงนิดนึงนิดนึงนิดเดียวนิดเดียว นิดนึงนิดนึงขึ้นน้อง
ลากเข้ามาเออ
ติด
เฮ้ย
สองสอง
ไปได้ไงวะ
ไปเตรียมเตรียมเตรียมเข้าเลยพี่เพเพสัตว์เตรียมเข้าแล้ว
อืม นี่เดี๋ยวแข่งเสร็จผมกลับแล้วเฮียไม่ไหว
ตอนแรกพี่ก็หวั่นๆนะเห็นมันยิงมันตามตูดตั้งแต่ปักเก็ตแล้วปักเก็ต
จริงแล้วแม่งบวกกับชื้นมาจากมุมนู้นแล้วด้วยโอ้โห
บอลเราจริง
แล้วจบจบ
เรียบร้อยสามสอง
เหมือนมันแบบว่าปล่อยให้น้องมันบ้าง